แต่ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่รวบรวมในเรื่องของทุเรียนในการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่ปัญหาต่างๆในแปลงทุเรียน สวัสดีครับผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยการแก้ปัญหาในแปลงทุเรียนเราต้องใช้ความรู้เพราะนั้นความรู้ที่ดีเราควรเรียนรู้ทั้งวิชาการนะครับเรียนรู้ทั้งวิทยาศาสตร์เรียนรู้ทั้งประสบการณ์ต่างๆแต่ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่รวบรวมในเรื่องของทุเรียนในการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่ปัญหาต่างๆในแปลงทุเรียนไม่ว่าเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องการจัดการธาตุอาหารเรื่องการจัดการน้ำการจัดการแปลงรวมตลาดหรือสายพันธุ์ต่างๆลักษณะสรีระของทุเรียนหนังสือเล่มนี้เลยครับเหมาะสำหรับชาวสวนทุเรียนทั้งมือใหม่และมือปัจจุบันและสนใจในเรื่องของการผลิตทุเรียนหนังสือเรื่องนี้ครับการสร้างสวนทุเรียนมือใหม่สู่มืออาชีพบอกได้เลยว่าเกษตรกรควรมีความรู้ในการทำสวนทุเรียนซึ่งเรียบเรียงโดยอาจารย์ปราโมทร่วมสุขและอาจารย์อีกหลายๆท่านไม่ว่าดร.สมศิริแสงโชติดร.รัตยาภูมิสุทธาดร.ชัยรงค์รัตนกีตาคุณดร.อิทธิสุนทรนันทกิจนะครับท่านดร.ยศพลพลาผลอาจารย์สุเทพสายยาเพราะนั้นรวบรวมมาจากท่านที่มีทั้งวิชาการและวิทยาศาสตร์อยู่ในมือเพราะนั้นหนังสือเล่มนี้บอกได้เลยว่าเกษตรกรท่านควรจะต้องมีเอาไว้นะครับในส่วนต่างๆเหล่านี้อันนี้คือลักษณะเนื้อหาในหนังสือนะครับเพราะนั้นผมบอกได้เลยว่าการแก้ปัญหาต่างๆของเกษตรกรควรใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาและควรมีคัมภีร์อันทรงคุณค่าในหนังสือเล่มนี้คือการสร้างสวนทุเรียนมือใหม่มืออาชีพติดสวนเอาไว้และสามารถส่งต่อความรู้ให้กับคนอื่นได้อย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักวิชาการและตามประสบการณ์ที่เรียบเรียงไว้ในหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ราคาไม่แพงมีจำนวนจำกัดสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านโค้ชตู่และทุกช่องทางของ All About Durian ผมโค้ชตู่แนะนำครับซื้อทุกอย่างได้แต่ต้องซื้อความรู้หนังสือเล่มนี้การสร้างสวนทุเรียนมือใหม่สู่มืออาชีพโค้ชตู่แนะนำเลยครับเล่มนี้ครับดีเอามากๆแน่นอนครับ